สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกๆคนเนาะจ้า มื้อนี้สาวอุบลคนไทยในต่างแดน ก็อยากจะมากราบขอบพระคุณไหว้งามๆเพื่อนๆทุกๆคนเด้อจ้า สำหรับทุกกำลังใจที่เติมหลังคาบ้านให้สาวอุบลเนาะจ้า อันช่วงนี้สาวอุบลยุ่งยุ่งพี่น้องเอ้ย อันแบบว่าบ่จักจะไปเฮ็ดงาน บ่จักจะเรียนเนาะจ้า พยายามเร่งเรียนเพื่อจะได้ไปสอบเทียบเนาะจ้า แต่ว่ากะผ่านไปแล้ววิชาหนึ่งเนาะจ้า ยังอยู่สามวิชา แต่ว่าวันพฤหัสนี่ก็ไปสอบวิชาที่สองคือ Social Studies เนาะจ้ะ ตอนนี้ก็พยายามเรียนไปนำเนาะจ้ะ เรียนไปนำ ไปเยี่ยมไปยามเพื่อนๆไปนำ แล้วก็แล่นแต่งโตเตรียมโตไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะ เราก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนเนาะจ้ะ ทุกๆคน ทุกๆกำลังใจที่ให้กับสาวอุบล ตอนนี้หลังคาบ้านของสาวอุบลก็ได้ 700 กว่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบคุณทุกน้ำใจหลายๆจ้ะ ที่กับมีให้กับสาวอุบลเนาะจ้ะ อีกบ่โดนก็ใกล้จะครบปีแล้วเนาะจ้ะ ก็เลยบ่จักจะแล่นหน้าแล่นหลัง แล้วก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกๆคน ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เมตตาสาวอุบลเด้อจ้า เราจั่งใดสาวอุบลก็พยายามจะเรียนให้จบ สอบเทียบให้ผ่านเนาะจ้ะเนาะ ก็จะได้บรรจุในการทำงาน แล้วก็สิได้มีเวลาเนาะจ้ะ มีเวลามาเฮ็ดตรงนี้ได้เต็มที่เนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดปกงามๆ เฮ็ดคลิปดีๆ มีสาระ สาวอุบลก็มีสาระที่อยากจะแชร์อยู่ แต่ว่าหาเวลาบ่ทันได้เนาะจ้ะ เพราะว่าการจะทำคลิปดีๆ ก็ต้องใช้เวลา แล้วก็ใช้สมอง ใช้ความคิด แล้วก็ใช้เทคนิคต่างๆ ในการถ่ายทำวิดีโอ ช่วงนี้ก็ต้องขอโทษขออภัย เพราะว่าก็ยอมรับเนาะจ้ะว่าคลิปบ่ได้ดี บ่ได้หยังเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮ็ดเพราะเป็นการบ่ถิ่มบ่ปาเนาะจ้ะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกกำลังใจที่มีให้กับสาวอุบลเนาะจ้ะ คึดฮอดเนาะจ้ะ มื้อนี้ได้แวบไปเยี่ยมเวทีหลังจากที่โดนหลายเดือนแล้วเนาะจ้ะ บ่ได้มีโอกาสไปเยี่ยมไปยามเวทีใดเลย ตอนนี้ที่จริงสาวอุบลก็ยังเรียนอยู่เนาะจ้ะเนี่ย เรียนออนไลน์เนาะจ้ะ แต่ว่าก็อยากมาเซฮัลโหลทักทายเพื่อนๆทุกๆคน ปกติสาวอุบลจะไปเฮ็ดงานช่วงบ่ายเนาะจ้ะ แต่ว่าช่วงนี้ถนนเขาปิด เมื่อวานนี้สาวอุบลต้องท่า 10 นาทีแม่จ้ะ เพราะว่าถนนเขาปิดในการซ่อมแซมเนาะจ้ะ เขาต้องให้เปิดอันทางขวาไปก่อน แล้วเขาก็ซ่อมๆๆ แล้วก็เปลี่ยนให้ทางซ้ายไปเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามื้อนี้สาวอุบลก็ต้องไปเช้าจักหน่อย เพราะว่าเผื่อว่าถนนเขาปิดอีกเนาะจ้ะ ปลอดภัยไปก่อน จะได้ไม่ frustrating เนาะจ้ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจหลายๆเด้อจ้า แล้วสาวอุบลกะนี่แหละจ้ะ อยากจะมาแวะทักทาย แล้วก็บอกว่าคึดฮอดทุกๆคนเนาะจ้า แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้กันเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้สาวอุบลกะขอส่ำนี่ละจ้ะ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ แล้วพ้อกันใหม่เนาะจ้ะ แล้วก็ขอให้ทุกๆคนมีคลิปปังๆ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่กระทำเด้อจ้ะ สาวอุบลก็จะค่อยๆก้าวตามไปเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า